สนับสนุนโดย บริษัททีวีไดเรกจำกัดมหาชน
เฮ้ยนี่แก แกทำงานในสภาก็ดีเหมือนกันนะ จะได้ช่วยพี่กันไง
แกมาทำด้วยกันไหมล่ะ จะได้ใกล้ชิดพี่กันน่ะ
ไม่เอาอ่ะ ฉันอยากอยู่ชมรมมากกว่า
เฮ้ย นี่ป่วยปะเนี่ย
นี่แก ชีวิตฉันเนี่ยไม่ได้มีแต่พี่กันนะ
ใช่สิ ก็ตอนนี้มีดาราตามจีบอยู่นี่
เฮ้ย
ไม่ใช่ซะหน่อย
อย่ามาทำแบ๊ว นี่ก๊อฟจะเล่าอะไรให้ฟัง ฉันน่ะเจอมิสเตอร์เจด้วย เขามาขอไลน์โดนัทด้วยนะ
เฮ้ย มิสเตอร์เจที่ ดังๆตอนเราเด็กๆป้าที่ร้องเพลงอะไรนะ ไม่เอานะเดินไกล ไม่ดีหรอกร่างกาย
ใช่คนนั้นเลย
โอ้ย เขาไม่ได้มาจีบซะหน่อย มิสเตอร์เจ มานี่วะ
ผมอยากให้โดนัทฟังเพลงผม track ที่ 3 จากอัลบั้มของผม เพราะมันตรงกับอารมณ์ผมในตอนนี้ ชื่อเพลง คนเก่าเหงาเท่าเดิม
เฮ้ย เปิดแล้วเปิด
ฟังเร็วฟังเร็วฟังเร็ว
โอ้ย
เหงา
นี่หัวเราะอะไรกันเสียงดังออกไปข้างนอกอ่ะ
นี่ไงฉันบอกแล้วว่าป้าฝ้ายอ่ะไม่พ้นชมรมห้องสมุดแน่นอน
โนจ้า นี่ค่ะ หนังสือตำราทำอาหาร ฉันเนี่ยนะ อยู่ชมรมทำอาหาร
เฮ้ย นี่ แกทำอาหารเป็นด้วยเหรอฝ้าย
ทำไม่เป็นหรอกก็เพิ่งฝึกทำวันนี้แหละ แต่รู้สึกว่าเหมือนทำมานานแล้ว ถ้าไม่เชื่อนะ เอาไปลอง ลองซะ
หน้าตาใช้ได้อยู่นะเนี่ย เฮ้ย ดูดิข้างใต้มีอะไรเนี่ย เออ ฉันถอนคำพูด แกกินแล้วกันอะ
ตั้งแต่ก๊อฟมาอยู่สภานี่กาแฟอร่อยขึ้นเยอะเลยนะ
นี่อาจารย์หมายความว่าพี่กันชงกาแฟไม่ได้เรื่องเหรอคะ
เราเริ่มประชุมกันเลยดีกว่านะ feedback หลังจากที่เราออกไปแนะแนวตามโรงเรียนต่างๆ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นยังไงกันบ้าง
โอ้ดีเลยครับอาจารย์ ใบประเมินนะครับ บอกว่าน้องๆชอบกันมากเลยครับอาจารย์
นี่ต้องชมปลื้มจิตเลยนะ แนะแนวได้ดีมาก ยิงมุกฮาได้ไม่หยุดเลย อย่างมุกอะไรนะ มุกเลือกคณะผิดอย่างเงี้ย นะ มุกข้อสอบหายอย่างเงี้ย
โดยเฉพาะมุกท้องเสียนะครับอาจารย์โอ้โหที่ปลื้มจิตวิ่งออกจากนอกห้องประชุมนะฮะ อันนี้ฮาสุดๆเลยครับอาจารย์
เออกัน อันนั้นไม่ได้มุก เราท้องเสียจริง
ยังไงสัปดาห์หน้าอาจารย์ก็ ฝากปลื้มจิตด้วยนะ
ๆเอออาจารย์คะแต่ว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยหนูติดสอบอะค่ะ อาจจะไปให้อาจารย์ไม่ได้อะค่ะ
โอ้ my god แล้วจะทำยังไงอะเนี่ย
ผมไปแทนเองครับอาจารย์
การ คือตำแหน่งนี้เราต้องการคนที่ตลก <laughs> so funny
แล้วผมไม่ตลกตรงไหนครับอาจารย์ สวัสดีคลิปเอ้ยสวัสดีครับขอเชิญพับกบพบกับเขียดผู้มีแขกเอ้ยแขกผู้กินเขียดเอ้ยเขียดผู้มีแขก แขกผู้มีเกียรติถูกแล้ว
เอออาจารย์คะ เดี๋ยวหนูลองไปพยายามขอเลื่อนสอบดูแล้วกันค่ะ
เจ๋งมากเลยอ่ะเลื่อนสอบเลยนะคิดได้ไงเนี่ยมุกคมมากเลยอ่ะชอบอ่ะ
ปิกกี้อยู่ไหนอะเนี่ยไม่มาอีก
อ๋อเพิ่งมาเหรอ เขาแยกย้ายไปซ้อมหมดแล้วเนี่ย
ซ้อมอะไรอะ
ก็รุ่นพี่เขาให้จับกลุ่มแสดงโชว์ ถ้าใครเข้าตาเนี่ยนะ จะได้เป็นนักแสดงละครเวทีประจำปี
เฮ้ย
โอเค เดี๋ยวโดนัทอยู่กลุ่มเราก็ได้
ฮะ เรายังไม่ได้พูดอะไรเลยค่ะ
เฮ้ย ไม่ต้องเขินหรอก คือเรารู้ว่าลึกๆเธอคิดอะไรนะเว้ย
เอ้ย คิดดีแล้วเหรอ เล่นเป็นที่ไหน
ได้อยู่
อ้าวเก๋า นายอยู่ฝ่ายฉากไม่เหรอ มาทำงานได้แล้วมา
อ่ะ จานนบมาได้ไงเนี่ย
ไม่รู้เหรอ อาจารย์นงก็เป็นที่ปรึกษาชมรมนี้
โห หนีไม่พ้นจริงเลย
มาเร็วๆมาช่วยเพื่อน อ่ะ ตรงนี้วัดไป
งั้น โดนัทครับ ระหว่างที่รอปิกกี้เนี่ย เดี๋ยวผมจะ สอนวิธีการวอร์มก่อนไหมครับ ระหว่าง ฝึกการแสดงอะครับ
วอร์มเหรอคะ
ครับ คือผมเคยใช้ตอนเด็กอะครับ ตอนที่ผมเล่นหนังใหม่ๆ มันก็มีวิธีเรียกว่าวิธีกระจกอะครับ
คืออะไรอะคะ
อ๋อมันเป็นวิธีการฝึกสมาธิอะฮะก่อนการแสดงเป็นการเตรียมตัวครับเดี๋ยวทำตามผมนะครับง่าย
ทำตาม
ๆเก่งมากครับ
เก่งมากครับ
อันนี้ไม่ได้พูดตามครับผมชมเฉยๆครับ เดี๋ยวจะยากกว่าเดิมนะครับ
โอ้ย มองอะไรอยู่อ่ะมันจะโดนมืออาจารย์อยู่แล้วเนี่ย โอ้ย
ผมว่าตรงนี้มันค่อนข้างเสียงดังอะครับ เราไปฝึกกันที่อื่นไหม
อ๋อค่ะ
เดี๋ยวผมพาไป ใช่
เอาจะไปไหนเรามาทำงานให้มันเสร็จก่อน โอ้ เอามุมนี้เสร็จแล้วก็ตอกเลยไป อด
ช่วงเกล็ดกรุ๊ปเลือด ฝ้ายสาวกรุ๊ป A จะตอบโต้คำสบประมาทชาวกรุ๊ป A แม้ภายนอกจะดูเป็นคนเรียบร้อยไร้พิษสงแต่ถ้าโดนใครสบประมาทชาวกรุ๊ป A จะรู้สึกเสียศักดิ์ศรีและหาทางตอบโต้ทันที ปิกกี้สาวกรุ๊ป B ชอบทำกิจกรรมกับเพื่อนพื้นฐานชาวกรุ๊ป B เป็นคน friendly สนุกสนานจึงมักจะชอบชวนเพื่อนๆทำกิจกรรมด้วยกันและมักเป็นหัวโจกในกิจกรรมนั้นๆซะด้วย เอาละสิแจ็ครุกโดนัทหนักขนาดนี้โดนัทของเราจะหวั่นไหวหรือไม่ต้องไปติดตาม
ทำอะไรออกมานะก็ไม่มีใครกล้าชิมของฉันเลยอ่ะ
ชิมให้
ก็เดี๋ยวนาย ใส่เกลือหน่อยได้ไหมอะ
ต่อไปขอเชิญพับกบพบกับตลกชื่อก้องฟ้าเมืองไทยน้องกันฮาขั้นเทพ
อภิเษกกับข้านะโดนัทอุ้ย โมลา
เอาแล้วมีจีบกันนอกบทด้วย